DKW Monza ชื่อรถที่ฟังดูไม่ค่อยคุ้นหูคันนี้ คือรถคูเป้ขนาดเล็กจากเยอรมนี ถูกพัฒนาขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก โดยบริษัท Auto Union จุดประสงค์ของการสร้างรถคันนี้ คือการสร้างรถสปอร์ตขนาดเล็กที่มีน้ำหนักเบา คล่องตัว และสามารถแสดงศักยภาพของเครื่องยนต์ สอง จังหวะ สาม สูบได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่ทำให้ DKW Monza แตกต่างจากรถทั่วไปในยุคนั้น คือการใช้ตัวถังไฟเบอร์กลาสเสริมความแข็งแรง ทำให้มีน้ำหนักเบากว่าตัวถังเหล็กอย่างมาก จึงช่วยลดน้ำหนักรวมของรถเหลือเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลกรัม มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สาม สูบ สอง จังหวะ ขนาด เก้าร้อยถึงเก้าร้อยแปดสิบ ซีซี ผลิตกำลังได้ประมาณ สี่สิบ แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จุดที่น่าสนใจที่สุดของรถคันนี้ไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่เพราะมันเป็นรถที่ทนทานจากการทดสอบสุดโหดในประวัติศาสตร์ของ DKW ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ที่สนาม Autodromo Nazionale Monza ทีมผู้ขับได้ผลัดกันขับเจ้า Monza ตลอด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โดยมีเพียงแค่การเติมน้ำมันและเปลี่ยนคนขับ ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งคือ มันได้ทำลายสถิติโลกหลายรายการ ทั้งการวิ่งครบ หมื่นหกพัน กิโลเมตร ใช้เวลาทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในการวิ่ง